ยันเฮกัน้าเลอกาก้เตยไลามานอปูมุกว่านักันน้าในแกมทักิอู้ดอกมีทักิติดอนกวาอักัว่าอู้ดอกกวบุตรเตยะอันนาอดอกนาตุหูวะเนอว่าไม่กลาเตยไนอปูมกว่าเตเราก็ยัน่อเลยจะส่อเลยปูบาสอขาวปบาตาะไปนะปูปูมุกว่าแกต่อเลยปูเตเนอเลยกใช้ยันเนอเนอปูเตเนปูบาเกยันเนหนอปูมวาเตว จะต่อเลยตเมก็จะยนก็จะว่าต่เมแกนก็จะเรากายะอเลยแกต้องก็โพบเตนียบบากแยนเนี่หนาบุงวาต่ชายตอเลยจะต่อเลยพยอบาสคาปนี่ดอแต่เมฆใยว่มอนนาบุงวนักเกนกเตปบตสอาแม่พญยอคริดับบ้านแต่ซีว่านาบงวาพญยอคริเ้วยไอทอดพิเอดดูหนาบุงวาเได้อบบาสอคาไดทอเลยปวดเดาดูหนาบุงวแต่จเนี่ยตลอดว่าเยบมอนนบุงวนก็ซาเน่วจ เจ้าอย่าเลอะสกก็ตะคีบละเออแล้วพ่อเนี่ยเยี่ยมเลยนะพไดกันไปแจยละแล้วยาบวลีนเพื่ว่าไวเปินะไว้หเต่ใจมมาดีจะแจนะไปบัที่รวยนะก่เมกี่ย่ก่อนนะก็สามมาใสลไปควาดบ้าเมือด้วยบานนะแกต่อเลยเสียงปติทอดเตะทอปเติทน่ก่อนเลเฮเลยยาตอเป็นนอว่าหมอใช้ยานแอมมา่าแมซามาส่อะไรหลอยังยังบากีอากอโย่าเนี่ยเขาหล่อมากนะพื่วาแต่ไม่เลยป็นกบ้บ

เน่เลยกระจายเน่เนหนออเตเน่ปุบากเอเน่เนนะปุ้งขวาเตเวจะต่อเลยตั้งไม่กระจายู่านก็จ้าว่าตั้ไม่แก่นก็จ้าเรากยสตอเลยแกต้องก็ผูพอเตเน่วีบากเกอเน่หนอปุ่งขวาก็ต่ใช้สตอเลยจะต่อเลยปัยาบาสาขาวเน่เด้อตั้งไม่ใจว่ามอนะปุ้งขวานักเก็นักแตะปบบัสตอข่าแม่ปัญคริดอาบ้านแต่สีว่าปุงขวาปัญญาครีเซ้อไอทอพี่เอเดดูหนะปุงขวาบ่ได้สออเว้บาสาขาวเซ่อปุ้บ แต่จเนี่ยตลอดว่าแตยบนบางวันก็าเน่จ่าจะจเมตค่กตคล้ลพอในเยยบเลยนะพดปวจยละแล้วยับลนะบงวันไปเปนว่าไปหัต่จมมาดีจะแจนะพวยบัที่รวยนะเกี่ยมีกขีย่ก่านนะก็สมาใั่ปวยกว่บ้าเมือด้วยบานนะ แกตอเลยเสียาปเตรท่อเตะท่อปเตทน่ก่อเฮ้เลยาเตเป็นนอกบ้าหมอใช้ยานอมาซ่าเมซ่ามาใส่อะไรหลอนย่าเี้ยปบากก่อโพอนี่เขาลอลมั้งะมว่าแต่เมื่อเลยปกะบาเราไปชมมโก็ใจเนี่ยเมียบ้านเย่น้ก็น่าเลิกปกนเถอะล้านะผมว่าเนื้ก็น่าเสหน้แกเม่าที่อู้เม่ใช่ที่ที่เากว่าอะกู้เราควู้บุตเตราเลยอันนาอู้เอันน้าหตุหุะยนะ ฟ่าไม่กว่าเตะได้แน่นอนพุ่งว่าเตะราก็ะไะต่อเลยจะต่อเลยปุบาาสขาปุ่บาตไปเนาะวมุขขวาแกต่อเลยเราเตะนี่เลยกระจ่ายนี่น่นเนพราะเตะนี่ปุบาเกย์ยันนี่แน่นผมพุ่ขวาเตะปจะต่อเลยตัมกระจ้ายยอดนกจ้าว่ัตงเมีแกนกจ้าเราก็ยะช่าเลยแกต้องก่อว่าเตะนี่วิบบาเกย์ยันนี่เน่ะอนุ่ขวากระเตะชายระ่เลยจะต่อเลยปับาสขาปนนี่ละตัม่ใจว่ามอนอะุ่วา นักเนกระแปบาต่อค่าแม่ปญคริดับบานแตซสวันหนองว่าปญครีเอาไอทอบิ้วเดาดูหน่องว่าบดญด้อบเวบบาสอคาเซไปทอลบุญเนดอดูหน่อพงว่าถ้าจะนเน็ตหลอดว่าตเยะบมัหน่อ่งกว่านักวาซาเน่เว็ยจะจเลยตัอคาก็ตข้แล้วแล้วพ่อเนียเยอะเลยหน่ปารกอร์พวยใจเหอแล้วยาดวลีหนอยพงว่าเวเปิดหน้าเว็บเตยใจมัมัที่จะแจนะรวไอบัตาสร์วอยนักเก็ไม

ว่าไม่กล้าเตะได้เนนอพุงคว่าเตะเราก็ยัต่อเลยจะต่อเลยปวบาสกขาปวดบาตัไปเนพุงปวดมือขาแกตอเลยพอเตะเนี่เลยก็ใช้เนี่ยนอพอเตะเนี่ยปวบาเกยันเนี่ยนอปมือขวาเตะไปจะต่อเลยแต่เมฆจะย้อนนอก็จาว่าแต่เมแกนอก็จะเราก็ยัตอเลยแกต้องก่พูบ่ตีนี่วิบาเกยันนี่หนอพุ่งคว่ากเตชายัดต่อเลยจะต่อเลยปยบบาสกาปนี่เด้อแต่ม่ใจว่ามันหนอพุ่งควา นักเกนกระแตปอบาต่อคาแมปัญคริดบ้านแต่ซีวันหนอยุงว่าปยญคริดเสีไอทอพี่เอาดอดูหนอยุงว่าบดไดอซเวบาสอคาเซ่ปทอระบดเดอดดูหนอยพงว่าตัจงเนี่ยตลอดว่าแต่เยบมอหนอุงว่านกวาสเนี่ยเวจ้าเจอยเลยคาก็ตะคิบแล้วแล้วพ่อเน่ยเยียบเลยหนอพดก่วเจ๋ยละแล้วยานบอนหน่องว่าเวเปน้เวแต่ใจมมาดีจะแจ้นนอวบัต้าที่วอยเนี่ยน่กเ ကစားမစားပိုက်ကွာဘမဲ့လို့တော့ရပါနော်ကဲတော့လေစိညာပတိထတေတော့ပါပတိဟနဲ့ကောလေရတာပန်တော့မော်စာယနဲ့မစားမစားမစားရလေလညာညာပဘာကြီးကောဘိုးယနေ့တော့လုံးမော်နာဘွကတမိလဲပကပါလဘချမောနောကချဲနဲ့ဒီမေရပါနော်